รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
CIY วันนี้ขอเสนอเคล็ดลับในการทำอาหารมื้อเที่ยงแบบโฮมเมดข้าวกล่องพักเที่ยงใครๆก็ทำได้เหมาะสำหรับทุกคนทั้งเด็กผู้ใหญ่หรือจะทั้งครอบครัวเลยก็ได้ทั้งอร่อยทั้งสนุกแบบนี้งั้นมาทำกันเลยกับ spaghetti Meatball การทำข้าวกล่องให้กับลูกๆนะครับจะทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันสะอาดมันสดใหม่นะครับและเราก็สามารถที่จะเติมในสิ่งที่เด็กๆชอบลงไปในอาหารนั้นได้อีกด้วยนะครับและเมนูที่เด็กโปรดปรานมากๆก็คือ spaghetti Meatball นั่นเองนะครับได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งความอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ meatball เนี่ย ชื่อเขาเรียกว่า meatball ไม่ใช่ beef ball เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่เนื้อสัตว์บดอะไรก็ได้ตามที่เราชอบวันนี้เราเลือกเนื้อมาใส่บางทีเขาจะใช้เนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อบด เอาที่มันคุณภาพดี นี่เราก็ใช้หมูบดด้วยหมูบดเนี่ยใช้หมูบดติดมันนะครับจะทำให้เพิ่มไขมันเข้าไปในมีทบอลของเรา แล้วก็เราก็จะมีหอมใหญ่นี่ใช้หอมใหญ่ประมาณครึ่งหัวสับหอมใหญ่ละเอียด ถัดไป ใส่กระเทียมไปด้วย พาสเล่นะครับมันจะมีลักษณะเป็นหยิกๆหยิกๆอย่างเงี้ยซอยละเอียดนะครับใส่ไปเลยสองช้อนโต๊ะ ใส่ชีสพาร์เมซานชีสขูด ชีสลงไปเกล็ดขนมปังนะครับเกล็ดขนมปังเนี่ยจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยนุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวจับให้มันเป็นก้อนด้วยเกล็ดขนมปังใส่ไป ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็วูสเตอร์ซอส ใส่ประมาณสักช้อนชาเนี่ยเกลือช้อนครึ่งเลยพริกไทยดำนะครับใส่ไปด้วย สุดท้าย ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองทั้งใบเลย ไข่ลงไปแล้วปุ๊บ ผสมเลยนะครับตอนแรกก็ใช้ส้อมก่อน ผสมให้พอเข้ากันพอเครื่องเข้ากันแล้ว ใช้มือลงเลย นวด ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดีทั้งหมดเลย อ้าวตอนนี้ เข้ากันได้ดีแล้วแล้ว เราจะมาปั้นเขา นี่ปั้นเป็นลูกบอล ปั้นให้ก้อนประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ meatball ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอา meatball เนี่ย ไปทอดในกระทะเราพักเอาไว้ก่อนจากนั้นเราไปทำน้ำซอสมะเขือเทศ ตั้งกระทะเดี๋ยวเราจะเอา meatball ลงทอด ใช้น้ำมัน ไม่ต้องเยอะมาก น้ำมันนะครับรอให้ร้อนก่อนอ่าพอน้ำมันร้อนนะครับก็จะเอา meatball ลงทอด ทอดเสร็จแล้วก็กลับด้าน เราจะทอดช่วงแรกเนี่ยอย่าไปขยับอะไรเขามากให้ผิวนอกเขา firm นิดนึงพอหลังจากผิวนอกเขาเริ่ม firm แล้วเดี๋ยวเราจะกลิ้งกัน กลิ้งอย่างนี้ ให้สีสวยทั่วกันทั้งลูก ตอนนี้ก็ ท่วนทั่วเราเอาขึ้นจากกระทะ meatball เสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็คือว่าทำซอสแล้วก็ต้มเส้นนะครับ ทำซอสเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเตรียมผักต่างๆก่อน เรามีหอมใหญ่ใช้หอมใหญ่ครึ่งที่เหลือ สับหยาบ หอมใหญ่สับนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำซอสกันเลยเริ่มจากเราต้องผัดหอมใหญ่ให้ให้สุกใสก่อนใส่ไปน้ำมัน ส่วนประกอบของซอสมะเขือเทศของเราจะมีหอมใหญ่ มีเครื่องสมุนไพรต่างๆมีกระเทียม แล้วก็มีมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเนี่ยถ้าสามารถหรือว่าอยากจะใช้มะเขือเทศสดก็ทำได้แต่ต้องเอามาลอกเปลือกก่อนเอาเม็ดออกเอาแต่เนื้อมะเขือเทศนะครับมาใช้ตอนนี้โอ้ยน้ำมันร้อนแล้วลงผัดเลย ปกติเวลาผมผัดหัวหอมมันจะใส่เกลือไปนิดนึง มันทำให้หัวหอมเนี่ยเปลี่ยนสีเร็วขึ้น เราจะใช้กระเทียมสามกลีบใหญ่ กระเทียมเนี่ยบุบก็พอ ใส่ไป เครื่องเทศใส่ไปออริกาโน่เข้ากันได้ดีกับซอสมะเขือเทศใบไทม์แห้งเยี่ยมไปเลย ผัดให้เครื่องเทศเราหอม จังหวะนี้ ใบ bay leaf ใส่สักสามใบ เครื่องเทศเราเริ่มหอมแล้วเราจะใส่มะเขือเทศเข้มข้นหรือ tomato paste เข้าไปด้วยนะครับเราจะ ผัด ประมาณสองนาทีเพื่อให้สุกเพราะว่า tomato paste มีส่วนผสมของแป้งอยู่ด้วย จากนั้น มะเขือเทศ ใส่ไปเลย แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยบี้มะเขือเทศของเราซะ ตอนนี้นะครับซอสมะเขือเทศเราก็ เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ โหระพาลงไปด้วยให้กลิ่นหอม เนื้อที่เราทอดเอาไว้ลงเลย ค่อยๆคนนะครับ ให้ซอสเคลือบทั่วมีทบอลเราดี เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆให้ทุกอย่างเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า simmer นะครับ ปิดฝาไว้ก็ดี ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกินเลย ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาลวกเส้นกันนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเคล้าเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูซอสกันก่อน อ่ะมาดูซอสแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เคี่ยวมาได้ที่แล้วถึงจุด ปรุงรสกันเลยเราจะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลหน่อย แล้วก็พริกไทย คนเบาๆให้เข้ากัน ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลย ปิดไฟ เอาช่อโหระพาของเราออก ใส่เนยลงไป คนให้เนยเข้ากันกับซอสของเรานะครับ เราจะใส่ โหระพาสับเข้าไปอีกช่อหนึ่ง ให้ความหอมด้วย พอโหระพาลงไปนะครับกลิ่นโหระพาเข้ากันสุดๆกับซอสมะเขือเทศนะครับ ตอนนี้นะครับซอส meatball ของเราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะจัดกล่องปิกนิกกันเดี๋ยวผมมาชิมกันแบบเต็มๆกันก่อน ซอสเนี่ย ซอสมันกลมกล่อมมากกินกับเส้นเนี่ยลูกกำลังดี รับรองว่าแบบ ลูกๆนี่ต้อง love love สุดๆเดี๋ยวเรามาจัดกล่องกันเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ spaghetti Meatball สำหรับคุณหนูนะครับรับรองว่าต้องปลื้มทั้งคุณหนูแล้วก็พ่อแม่แน่นอนนะครับ เมนูแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้ายังมีข้าวกล่องในวันสบายๆเหมาะสำหรับปิกนิกกินสนุกกันทั้งครอบครัวกับ sandwich ปูอัดไข่กุ้งและ sandwich ไส้กรอกห้ามพลาดนะครับ